สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวทับทิมอินเดียเข้าใหม่ค่ะพี่ สวยนะคะ สวยสดเลยค่ะ เป็นกล่องสีขาวนะคะ นำเข้าจากประเทศอินเดียแท้ๆเลยค่ะ จะมีสามไซส์ด้วยกันนะคะ จะเป็นเบอร์สิบลูก เบอร์สิบสองลูกนะคะ แล้วก็เบอร์สิบสี่ลูกค่ะ เบอร์สิบลูกนะคะ ลูกเขาจะใหญ่เสมอกันเลยค่ะพี่ นี่จ้า เนื้อเขาจะแดงเข้มนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ สดชื่นมาก ตัวนี้เขาจะเอาไปคั้นน้ำกันค่ะพี่ นี่เลยจ้า เบอร์สิบลูกนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ เบอร์สิบสองลูกนะคะ ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เบอร์สิบสี่ลูกนะคะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ใครสนใจนะมาดูมาชมของจริงที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านอยู่ตลาดนานาชาติอยู่ซอยสองล็อกสองขีดศูนย์สี่สามชื่อว่าร้านฟรุตฟูรี่นะคะ ใครไม่สะดวกมาทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ สั่งซื้อสอบถาม add ไลน์พิมพ์ at นำหน้าตามด้วย F R U I T F U L L Y นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ